เราจะยกหน้าฝั่งนี้นะคะร่องแก้มใต้ตา หางตาหางคิ้วค่ะเก็บเคาะ ล็อกผิวไว้นะคะ เคาะไม่ตรงกันนะคะ ลิฟยกกระชับขึ้นนะคะเห็นชัดไหมคะซูมเข้ามาใกล้ๆได้เลยนะ หน้าฝั่งนี้ก็จะยกขึ้นหางตาก็จะดู ลิฟขึ้นนะใครที่สนใจนะคะสนใจอยากจะ เรียนนวดหน้านะคะก็สอนนวดลดร่องแก้ม ลดถุงใต้ตาค่ะก็ยกหางตาหางคิ้วขึ้นนะคะเราจะ lift up เนี่ยเราจะต้องใช้เทคนิคการนวดหน้าก่อนนะคะ ใครที่อยากจะเรียนเพื่อไปสร้างอาชีพนะคะ จิ๊บสอนแบบตัวต่อตัวนะคะสอนสอนจับมือทำกันแบบตัวต่อตัวนะคะก็สังเกตดูได้ว่าหน้าหางคิ้วหางตาฝั่งนี้ก็คือจะยกขึ้น หน้าก็จะเรียวขึ้นนะคะค่ะขอบคุณด้วยขอบคุณนางแบบน้ำจุ๋มด้วยนะคะใครสนใจบ๊ายบาย